คลิปนี้เราจะมาต่อจาก หัวข้อคริสต์มาสครั้งที่แล้วนะคะ มันคือคำศัพท์ที่เราจะเรียนรู้เนาะ ครั้งที่แล้วมีคำหนึ่งที่คุณครูลืมอธิบาย ก็คือคำว่า Adventslys อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเทียนที่เขาจุด ทุกวันอาทิตย์ช่วงเดือน ธันวาใช่ไหมคะ มันก็จะมีอยู่สี่อาทิตย์เนาะ เริ่มจากวันอาทิตย์แรกของเดือนธันวาของเดือน Desember คน norsk เนี่ยเขาก็จะไปโบสถ์หรือว่าอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็จะจุดเทียนทุกวันอาทิตย์ ช่วงนั้นคือช่วง Advent Advent คือช่วงเวลาที่ เรารอคอยให้ถึงเทศกาลคริสต์มาส เราจุดเทียน Advent เพื่อรอคอยให้ถึงเทศกาลคริสต์มาส อันนี้คือเทียน จุดเทียนรอ เทียน Adventslys ก็จะมีอยู่สี่ อัน หมายถึงว่าสี่สัปดาห์ที่เรารอคอย เล่มที่สี่ก็จะจุด อาทิตย์สุดท้ายก็คือช่วงถึงคริสต์มาสนะคะ มีคำศัพท์ที่น่าจะรู้อีกก็คือ ช่วงที่เรารอคอย ให้ถึงเทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะมีอะไรที่เข้ามา ทำให้เด็กมีกิจกรรมให้เขาให้เด็กมีความรู้สึกว่าเอออยากให้ถึงคริสต์มาสเร็วๆนะเขาก็จะมีปฏิทินให้เด็ก ปฏิทินนั่นน่ะ เขาเรียกว่า Julekalender Julekalender อันนี้คุณครูเขียนง่ายๆว่าปฏิทิน ปปฏิทิน ปฏิทินคริสต์มาสนะคะสำหรับคริสต์มาส อันเนี้ยเขาก็จะ เขียนไว้เป็นวันที่เลย ถ้าหนูไปพิมพ์ใน คุณครูอาจจะไม่มีรูปนะคะ ถ้าหนูสงสัยก็ไปพิมพ์ใน อินเทอร์เน็ตว่า Julekalender มันเป็นยังไง มันก็จะมีวันที่ สมมติว่าเขาจะให้เด็กเปิดทุกวัน เปิดทุกวันแล้วก็จะให้ดูว่าใน ปฏิทินนั้นน่ะ มันก็จะมีของขวัญให้เด็ก อาจจะเป็นช็อกโกแลต หนึ่งคำ อาจจะเป็นของขวัญของเล่นกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆอยู่ใน Julekalender แล้วแต่บ้านบางทีก็อาจจะเป็นชิ้นใหญ่บางทีก็อาจจะเป็นชิ้นเล็ก แล้วแต่ว่าครอบครัวนั้นน่ะจะเลือกแบบไหน เทศกาลคริสต์มาสนอกจากนั้นก็จะมี อาหาร สำหรับเทศกาลคริสต์มาสโดยตรง เดี๋ยวคุณครูจะทำคลิปอีกรอบหนึ่งว่าเขากินอะไรมั่งแล้วก็ แล้วก็มีแบบไหน Julemat คำว่าวัฒนธรรมคริสต์มาสเขาก็จะกินแบบอาหารคริสต์มาสโดยโดยปกติ อันนี้ julemat แปลว่าอาหารที่กินอยู่ในช่วง เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เห็นไหมว่า มีแต่คำว่า jule jule เพราะว่า เราใช้อยู่ในช่วงเทศกาล Jul เท่านั้น มันก็เลยมีคำว่า jule jule ต่อไปเมื่อเราจะเขียนการ์ดถึงเพื่อนหรือว่าส่งความอวยพรถึงคนที่ เราไม่ได้อยู่ด้วย หรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ร่วมไปกินข้าวไปเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสด้วย แต่เราก็จะส่ง julekort ไปหาเขาได้ หรือว่าเราทำเองก็ได้ ถ้าเป็นเด็กส่วนมากก็จะทำเอง ทำที่โรงเรียนแล้วก็ ส่งไปหรือว่าไปยื่นให้ เขาเรียกว่า julekort อันนี้การ์ดอวยพรนะคะ การ์ดคริสต์มาส Julekort และคำต่อมานี่ทุกคนก็จะชอบมากๆ เพราะว่า มันเกี่ยวกับของขวัญ ทุกคนก็จะตื่นเต้นที่จะได้ของขวัญ ไม่รู้ว่าคนนี้จะให้อะไรเรา เราหวังอันนี้เราจะได้ไหม แต่ว่า ของขวัญที่เราได้ คุณครูบอกเลยนะคะว่า เราควรที่จะ ดีใจในสิ่งที่เราได้ ไม่จำเป็นต้องคาดหวังใน ของขวัญเป็นชิ้นใหญ่ๆของที่มีราคามาก บางทีของขวัญถ้ามันจำเป็นสำหรับเราจริงๆ เราก็ควรจะดีใจ เราควรจะดีใจในสิ่งที่เราได้เนาะ ของขวัญในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาเรียกว่า julegave julegave ก็คือของขวัญ นอกจากนั้น เพื่อให้เป็นความ มีสีสันแล้วก็มีบรรยากาศของคริสต์มาส มันก็จะมีการตกแต่ง แล้วก็ ตกแต่งไม่ว่าจะตกแต่งในบ้านนอกบ้านตามถนนหนทางหรืออะไรก็ช่าง ตกแต่งเขาเรียกว่า julepynt julepynt อันนี้เกี่ยวกับการตกแต่งนะคะ บางทีก็ อาจจะเป็นพวก เอาต้นไม้ต้นคริสต์มาสมาแล้วก็ julepynt ก็คือ ของที่เอามาห้อยนำมาตกแต่ง นั่นคือ julepynt เอามาตกแต่งนะคะ คำต่อมาคือคำว่า juletre juletre ก็คือต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส ปัจจุบันนี้มีอยู่สองแบบ จริงๆแล้ว วัฒนธรรมของคนที่นี่ก็คือจะใช้ต้นสนเลย ต้นสนที่เป็น juletre โดยสวยๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะตัดมาแล้วก็เอามา ใส่ประดับตามถนนหนทางประดับในบ้านหรือว่าประดับนอกบ้านคือ juletre แล้วก็จะเอาพวก julepynt ของอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยไปห้อยไปแขวนให้มันสวยงาม เอาไฟไปใส่ให้มันมีบรรยากาศของต้นคริสต์มาส และปัจจุบันเนี่ย นอกจากว่า จะเอาพวกต้นไม้จริงๆมาประดับแล้ว juletre ก็มีต้นแบบพวกพลาสติกใช้ ใช้แล้วใช้อีกหลายครั้งหลายปีก็มี อันนี้ก็มีนะคะ juletre แล้วมีคำว่าอันนี้รู้แล้วเนาะ lys pynt pynt ก็คือตกแต่ง lys ก็คือพวก ไฟพวก ไฟพวกเทียนที่นำมาประดับ และคำที่ สุดท้ายคือคำที่เด็กๆอาจจะเห็นก็คือ เวลาเทศกาลคริสต์มาสเรา ปรารถนาที่อยากจะได้อะไร เราก็จะเขียนความ ปรารถนาเขียนสิ่งที่เราหวังเราอยากได้ อยู่ในถุงเท้าเพื่อเรา เราคิดว่าเออถุงเท้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีของขวัญจากซานตาคลอสมาใส่ในถุงเท้า ถุงเท้าเนี่ยเราเรียกว่า julestrømpe julestrømpe อันนี้คือถุงเท้า ถุงเท้าเราไม่ได้ใส่เองนะ ถุงเท้าที่แบบ ถุงเท้ารับของขวัญอะ ใส่ของขวัญนะคะ บางคนก็จะเอาถุงเท้าเนี่ย julestrømpe แล้วก็ใส่กระดาษที่เราเขียนไว้ว่า เออ ฉันปรารถนาอันนี้ คริสต์มาสอยากได้อันนี้ก็ใส่กระดาษลงไปในถุงเท้าแล้วก็ไปแขวนไว้บนเตียงนอน หรือว่าข้างเตียงนอน แล้วก็ถ้าเผื่อโชคดีก็อาจจะได้ของขวัญในสิ่งที่เราปรารถนา ยังไงก็ เรียนรู้คำศัพท์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเมื่อถึงเทศกาลเดี๋ยวพวกหนูก็รู้เองว่าอันนี้มันคืออะไรมั่ง แต่ตอนนี้เรียนคำศัพท์ไปก่อน สวัสดีค่ะ